สวัสดีวันหยุดนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกับผมในช่องเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องพระนะครับ มาคุยเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ครับ มาพร้อมเลี่ยมนะครับ เป็นพระสิวลีนะครับ พิมพ์ไม่มีย่ามนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามนะครับ องค์นี้จะเป็นนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆดูความเก่านะครับ ของเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ครับ ความเก่าคราบไขต่างๆนะครับ เดี๋ยว เรามาลงกล้องส่องกันนะครับ กันเช่นเคยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ก็อย่างที่เรา ทราบกันนะครับเนาะ เล่นพระนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ทุกพิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จนะครับ หรือพระสิวลีนะครับ หรือพิมพ์ต่างๆนะครับ พระสันนั่ง พระสันข้างเม็ดอะไรอย่างนี้นะครับ หรือกระทั่งนะครับ พระสิวลีนะครับ ที่มีย่ามนะครับผม ที่มีย่ามนะครับ ถ้าเล่นเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ จะสบายใจนะครับเนาะ จะสบายใจ เพราะท่าน จะแบบ ถนัดนะครับเนาะ เป็นพระที่ท่าน สร้างนะครับ เยอะนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ จะมีหลายๆพิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนางกวักนะครับ นางกวักเนื้อผงน้ำมันเนี่ยนะครับ แม้กระทั่งพระสิวลีนะครับ พิมพ์ที่มีย่ามนะครับเนาะ พิมพ์ที่มีย่ามนะครับ พิมพ์อื่นเอ้ยไม่ใช่พิมพ์ที่มีย่ามนะครับ เนื้ออื่นครับ เนื้ออื่น เนื้อดิน เนื้อผงใบลานนะครับ พิมพ์ที่มีย่ามนะครับ จะหาที่ลงยากนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ เป็นพิมพ์มีย่ามนะครับเนาะ เขาเล่นเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ ชัดเจนนะครับ ก็คือเล่นพระหลวงพ่อกวยนะครับ ถ้า เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ สบายใจไปกว่าครึ่งนะครับผม นะครับ นี่ครับ นี่ ก็ พระนะครับ สายหลวงพ่อกวยนะผงน้ำมันนะครับ ก็ผ่านมือผมไปหลายองค์นะครับ ก็มีสมเด็จนะครับ เกศชัยโยอะไรที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆถ้าพอมีเวลาก็ไปย้อนดูได้นะครับ เนื้อผงน้ำมันท่านจะมีเอกลักษณ์นะครับ จะมีความเก่า มีคราบไขให้เราดูนะครับผม นี่นะครับ มาครับเพื่อนๆพี่มาลงกล้องส่องกันนะครับ นี่ครับ ดูคราบไข่นะครับที่มือท่านนะครับนี่ครับ ความเก่านะครับผม พระนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับท่านสร้างเมื่อราวๆปี1กว่า251ถึง2520นะครับพระก็อายุพระประมาณ 40-50 ปีนะครับ นี่ครับ ก็นอกจากพิมพ์นะครับที่เราต้องดูกันก็ดูเนี่ยครับ อายุความเก่านะครับผมอายุความเก่านะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ไม่มีย่ามนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ ก็คือพิมพ์ไม่มีย่ามนี่ก็คือเล่นหาชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะครับยิ่ง เป็นเนื้อผงน้ำมันด้วยแล้วนะครับเนาะ ก็คือชัดเจนคูณ2นะครับ ว่าเป็นของหลวงพ่อกวยท่านนะครับ สร้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับคราบไข่นะครับ แล้วก็ คราบไข่ตรงพื้นผิวนะครับ พระสิวลีเนี่ยนะครับก็คือพุทธคุณท่านก็นะครับ โชคลาภนะครับเมตตานะครับเดินทางไปไหนก็ไม่อดไม่อยากนะครับ ก็คือ ในความคิดนะครับไม่ใช่ในความคิดนะ หลายๆท่านนะครับก็จะบอกว่าท่านเนี่ยหลวงพ่อกวยท่านสำเร็จนะครับ วิชาเหมือนวิชาพระสิวลีนะครับท่านถึงกับต้องมีวิชาคาถากำกับประจำตัวท่านเลยนะครับของพระสิวลีนะครับ ท่านจะเก่งทางด้านนี้เลยครับท่านเลยสร้างไว้หลาย แบบหลายพิมพ์นะครับเนาะ มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์กลางนะครับพระสิวลีของท่านมีหลายพิมพ์ครับเพื่อนๆพี่ลองหาข้อมูลดูนะครับ นี่ครับดูเม็ดนะครับเพื่อนๆพี่ดูเม็ดมวลสารครับนี่ครับ เป็นจ้ำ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 นะครับ น่าจะเป็นผงพุทธคุณนะครับ นี่ครับ ดำๆก็ ผงใบลานเผาอะไรอย่างนี้ครับ ใบลานที่เขียนกำกับเลขยันต์นะครับ อันนี้ก็รอยปิ้นนะครับเนาะรอยปิ้นนี่ครับปิ้นขอบ นี่ครับปิ้นขอบ ของ การทำสมัยนั้นนะครับเนาะ นี่ครับ กดพิมพ์แล้วก็ปิ้นนะครับเนื้อปิ้นเนื้อเกินประมาณนั้นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ นี่ครับชัดๆอีกทีนะครับนี่ครับความเก่า ก็มานะครับก็มาดูเพื่อนพี่ก็ดูนะครับเนาะพิมพ์ใช่ครับเนาะ พิมพ์ใช่อ่ะ หลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันใช่นะครับ แล้วก็เราก็ดูอายุนะครับเนาะอายุการสร้างประมาณ40-50 ปีนะครับ เราก็ดูหลงกล้องดูครับนี่ ก็ดูความเก่านะครับดูความเก่าให้ออกดูความเก่าให้เป็นนะครับ ว่าถึงยุคไหมนะครับก็แค่นี้ครับจบนะครับ พระ ส่วนตัวผมนะครับเอาเป็นว่าส่วนตัวผมนะครับพระเนื้อดินนะครับเนื้ออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นยุคที่แบบ เหมือน ยุคเก่านะครับเป็นเกจิทำเองเป็นชาวบ้านช่วยทำอย่างเงี้ยครับ ก็คือ จุดตำหนิอะไรนี่ผมก็ไม่ค่อยเป็นแบบ เป็นจุดตายอะไรของผมมากมายนะครับผมจะดูพิมพ์นะครับ ดูเนื้อครับเนาะดูเนื้อเก่าจริงนะครับ เก่าถึงยุคนะครับก็ แทบจะจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ แต่ถ้า ถึงขนาดต้องไปดูแบบจุดตรงนั้นตรงนี้เส้นนั้นเส้นนี้นะครับผมดูครับแต่ผมส่วนมากผมจะดูอย่างนั้นผมไปดูพระเหรียญครับ พระเหรียญนะครับ เพราะพระเหรียญเขามี บล็อกตายตัวนะครับแล้วเครื่องไม้เครื่องมือเขาสมัยใหม่นะครับ เขามีเส้นแม่พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเขามีเส้นแม่พิมพ์แบบ ตายตัวนะครับเป็นเหรียญนะครับ ก็ สมมุติเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับเนาะคมหน่อย เพิ่งได้มาใหม่เหมือนกันนะครับสมมุตินี่นะครับ อย่างนี้นะครับนะพระเหรียญนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีอย่างนี้ครับเนาะความคมชัดนะครับเส้นอะไรอย่างนี้นะครับ อักขระเลขยันต์มีโค้ดอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ นี่ครับคือเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเขามีจำนวนการสร้างนะครับ 20,000 30,000 เหรียญอะไรอย่างนี้นะครับโอเคครับผมไม่เถียงครับจบที่มีสมมุตินะครับเนาะมีดาวตรงนี้ต้องดูจุดจ่ายตังค์โอเคถ้าพระอย่างนี้ผมดูครับนะดูโค้ดจ่ายตังค์นะครับอย่างนี้แต่ถ้าเป็นพระแนวนี้นะครับ เนาะ เหมือน ในความคิดผมนะครับ ท่านว่างนะครับท่านก็ทำไปเรื่อยครับเนาะ ทำไปเรื่อยครับแกะนะครับทำได้เท่าไหร่บางองค์นี้ขัง ท่านเน้นถึงขนาดดูกำลังวันนะครับเนาะ กำลังวันนะครับกำลังวันที่สมมุติวันอังคารได้8อะไรอย่างนี้นะครับวันพุธได้เท่านั้นเท่านี้วันพฤหัสวันอาทิตย์หรือว่าวันพระวันโกนไม่ทำไม่สร้างเลิกไม่ดีไม่ทำไม่สร้าง เกจิผู้ขังนะท่านถือถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วท่านก็ทำตาม อารมณ์ท่านนะครับเนาะท่านว่างท่านก็ทำนะครับไม่มีกิจนิมนต์ท่านก็ทำนะครับ ท่านไม่ได้เป็นจำนวนอะไรอย่างนี้นะครับสมมุติ สร้างมานะครับอาจจะสร้าง 15,000 20,000 30,000 สมมุตินะครับ 20,000 30,000 ท่านก็ต้องรีบทำให้มันเสร็จนะครับ นี่ครับ มันไม่มีจำนวนนะครับจะไปดู ตำหนิชี้ชัดอะไรมากมายเหมือนเพื่อนๆพี่ๆว่ามันถูกไหมล่ะครับเนาะมันไม่น่าใช่นะครับ แล้วก็เส้นสายความคมนะครับเนาะแล้วก็มวลสารเนี้ยเส้นสายความคม แก่ มันอยู่ที่ส่วนผสมด้วยครับเนาะแก่อะไรครับ ถ้าแก่อะไรหนักนะครับมันก็อาจจะแบบเหนียวหนึบคมชัดหน่อยแต่ถ้าหนักไปอีกอย่างคือเป็นแบบมวลสารแบบที่ไม่ค่อยยืดหยุ่นนะครับมันก็จะไม่แบบเป็นรูปร่างอะไรมากมายนะครับให้เราสังเกต มันก็เป็นไปได้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับท่านสร้างไปเรื่อยๆครับแจกไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่านะครับในมุมมองในความคิด ในที่ผมดูส่วนตัวแล้วกันนะครับเนาะ ก็ ที่ผมใช้ดูแล้วกันนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆใช้ดูยังไงก็ตามสบายนะครับเนาะแต่เราก็แชร์ ความรู้นะครับที่เราเล่นที่เราเดินที่เรา เล่นหาแล้วกันนะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องเก่งพรพ่อโสธรให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจครับผมจะได้ หาพระนะครับมา แบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆนะครับไว้ชมไว้ดูด้วยกันนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม